ธรรมชาติของจิตเราที่มันมีหน้าที่ปรุงแต่งอะแต่มันก็อยู่ที่ว่าสติเขาอะมันอยู่ในระดับไหนถ้าสติเขาอยู่ในระดับขั้นสูงจิตมันจะปรุงแต่งไปในทางดีหมดแต่ถ้าหากว่าสติอ่อนนิวรณ์ก็จะครอบงำได้ก็จะปรุงแต่งไปในทางลบหมดเพราะนั้นเป็นเหตุผลที่ทำไมพระพุทธองค์ถึงได้ทรงกล่าวว่าถ้าผู้ใดเจริญสติปัฏฐานสี่มีจิตอยู่กับกายเป็นฐานก็จะเห็นความไม่เที่ยงของจิตถ้าลงรายละเอียดลงไปก็คือเห็นเหตุแห่งทุกข์ของปฏิจจสมุปบาทลูกลองย้อนพิจารณาบทสวดนะลูกนะตอนลูกสวดน่ะแล้วมันมีคำแปลภาษาไทยอะลูกลองพิจารณาว่าตรงไหมขณะที่เราสวดสาธยายธรรมปฏิจจสมุปบาทสายเกิดมันเกิดจากการปรุงแต่งเพราะเราปรุงแต่งทำให้เกิดสังขารวิญญาณนามรูปแล้วก็สร้างเหตุใหม่คือสร้างเหตุใหม่ก็คือใจเรามันปักลงไปแล้วว่าดีหรือไม่ดีแล้วมันก็จะส่งผลให้อนาคตเราก็จะเป็นอย่างที่เราคิดไว้นั่นแหละแต่มันก็จะเป็นไปตามที่เราคิดไว้ก็คือดีก็ไปเจอสิ่งที่ดีคิดไว้ว่าไม่ดีมันก็ไปเจอสิ่งที่ไม่ดีนอกเสียจากว่าเราเคยปักไว้จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราถอนได้พอถึงเวลามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเพราะว่ามันถอนทันแต่ไอ้ที่ถอนไม่ทันมันก็ต้องรับผลของมันเท่านั้นเอง